เรารู้สึกแบบว่าบางคนเนี่ยโอ้ยอย่างร้อยเอาง่ายๆนะ อย่างผมเจอร้อยเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลยลำบากจริง50 นอกนั้นนี่จะเป็นแบบว่าโทรมาขอ100หน่อยได้ไหม
อืม อืม
ขอ50 บาทหน่อยได้ไหม สวัสดีค่ะทุกคนหรือยังคะ
สวัสดีค่ะโอ้ชุดแดงเลยหนูน้อยชุดแดง
ฟันเหล็กด้วยนะเนี่ย
<laughs> ทำไมฟันเหล็กคะ
อ่ะป๊าป๊าคุยอยู่นะคะเดี๋ยวน้ำพราวไปพักผ่อนก่อนนะลูกนะป๊าป๊าคุยกับพี่แพรรี่พี่แพรรี่เขาเป็น คนดีนะเป็นซูเปอร์สตาร์คนดี
โอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นค่ะอย่าพูดอย่างนั้นค่ะ อย่าไปพูดอย่างนั้นโอ้ยกินนมด้วยกินนมด้วย
อยากมีไหม อยากมีไหม
พักก่อนค่ะพี่นโมพี่นโมต้องตื่นก่อนนะคะ
ไม่ต้องผลิตเองไงก็เอาไปเลี้ยงเลย
อ๋อ พี่นโมมีกี่คนนะคะหนูลืมแล้วสามเนาะ
ครับ
อันนี้คนที่เท่าไหร่คะคนนี้คนที่เท่าไหร่
สาม สองครับ
อ๋อคนที่สองยังมีเขายังมีน้องอีกน้องเล็กอีกคนหนึ่ง
เบบี้คนไหนครับ
เออ
ผมไม่ค่อยได้ผลิตนะ
ไม่ค่อยได้ผลิตเนาะขนาดไม่ค่อยผลิตสามคนหนูยังเมาส์พี่นโมก่อนขึ้นกล้องเลยบอกว่าปล่อยนางไปเถอะพี่นโมอ่ะ นางออกศึกเยอะแล้วต้องพักก่อน
bye bye ก่อน bye bye ทุกคนป๊าป๊าเจ็บขา
บ๊ายบายค่ะ
โอ้เดี๋ยวหัวออกยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆ โอเคครับ
ตรุษจีน ตรุษจีนแล้วเหรอคะลูก
อุ้ยเขาชอบใส่อะไรก็ไม่รู้ใส่เปลี่ยน3 ชุดต่อวัน4 ชุดต่อวันครับ
ใส่สีแดงเจ้า
ก็ขอบคุณนะครับคุณแพรรี่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูเนาะคุณแพรรี่เนาะจะได้
ค่ะ
ผมก็
เดี๋ยวหนูตัดไปเดี๋ยวหนูจะตัดไปที่พี่นโมเล่าเรื่องที่มีคนมาหานั่นน่ะเดี๋ยวเพื่อเป็นประโยชน์
อ๋อก็คือผมก็ อยากให้ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมว่าเขาตื่นกันหมดแล้วผมว่าตื่นทั่วประเทศนะไม่ว่าจะเป็นตื่นทองมีคนตั้งฉายากันให้ผมด้วย
อืม
มีพี่ตื่นทำใช่ไหม
ค่ะ
มีพี่ตื่นทำ ชื่ออะไรนะพี่เขาชื่ออะไรนะพี่
พี่เบียร์ตื่นทำอาจารย์เบียร์ตื่นทำ
แบบ อาจารย์เบียร์ตื่นทำแล้วเขาก็ตั้งชื่อผมนโมตื่นทองนโมตื่นทองเสร็จปุ๊บ บางคนก็เรียกผมนโมของกระแสเราก็เลยอ่ะเอายังไงก็ได้นะครับแต่ผมจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้นะครับโลกของเราอ่ะมันได้เปลี่ยนไปมากเนื่องด้วย โซเชียลเนี่ยแหละแล้วก็คนที่มีพลังความดีเนี่ยผมเชื่อว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นคนเปิดประเด็นให้หลายๆคนเลยนะ ได้ตื่นรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตเลย
อืม
รู้ทัน การใช้ชีวิตหมดเลยในการใช้ชีวิตต่อไปเนี่ย พวกมิจฉาชีพนะครับในคราบผู้ดีเนี่ยจะน้อยลง
อุ้ยแรงมากมิจฉาชีพในคราบผู้ดี
มิจฉาชีพส่วนใหญ่เขามาในคราบผู้ดีไม่งั้นเขาไม่สามารถจะเอาเงิน
ล่อไปได้
เขาเรียกว่าอะไร
หลอกล่อเงินไปได้หรอก
หลอกเอาเงินไปได้หรอกถ้าเขามาในคราบยาจกใครจะไปให้เงินอ่ะอย่างน้อยก็ให้ได้แค่2 บาท 3 บาทใช่ไหมครับแต่มาในคราบผู้ดีเนี่ยโอ้โหคุณกล้าให้เขาเป็นแสนเลยนะ กล้าไปลงทุนกับเขาเลยนะจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้วิจารณญาณแบบมากๆในการใช้ชีวิตผมว่าเนี่ยตื่นรู้กันหมดแล้วคุณแพรรี่ก็เป็นอีกแรงหนึ่งผมก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งในเรื่องของกลโกงนะครับในหน้าร้านผมแล้วก็ในโลกโซเชียลของผมเพียงแค่ผม ทำได้แล้วก็เพื่อนๆติดตามนะครับขอบคุณมากๆ
ก็มีคิดแบบนั้นเหมือนกันแล้วก็ใช้ช่องทางเราเวลาแบบมีประเด็นเราก็ช่วยพูดอ่ะช่วยเป็นอีกเสียงหนึ่งที่ออกมาพูดเพื่อให้คนแบบ มีสติเพราะว่าบางคนก็เขาแบบบางทีเขาก็อยากให้เราพูดอยากฟังความเห็นเราอะไรเราแล้วเรายิ่งมาพูดเพื่อให้คนแบบ มั่นใจว่าสิ่งที่เขาคิดมันถูกต้องแล้ว เรื่องที่เขาควรระวังมันเป็นเรื่องที่เขาควรต้องระวังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ ช่าง มุกเห็นแผ่นทองไหม เห็นแผ่นทองเปลวไหม ที่แพรรี่มีอย่างนี้ด้วย ก็คือทองคำเปลวเนี่ยผมบอกหลายครั้งแล้วไม่ใช่ที่ทองคำเปลว
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
คือผมบอกหลายครั้งแล้วว่ามันสามารถซึมเข้าร่างกายได้
ถ้าเป็นอันนี้
แบบ หน้าทองอ่ะ แบบหน้าทองแบบแปะอย่างเงี้ยแบบหน้าทองนะ เขาไม่ได้เสกเข้าไปในหายอะไรบางคนบอกติดเข้าไปในกะโหลกติดเข้าไปในหน้า พอศพเปื่อยยังเห็นเลย ผมบอกก่อนเลยว่า ทองเนี่ยมันสามารถซึมเข้าร่างกายได้นะทองคำเปลวแท้เนี่ย ก็คือเอามาถูๆเนี่ยซึมไปเลยไม่ได้เสกอะไรเลย มันก็มีหลายๆรายการที่มาถ่ายทำผมก็เขาก็ตกใจแล้วเฮ้ยเป็นความรู้ใหม่บอกว่าพี่ช่างทองเขารู้กันหมด
ผมเข้าห้องน้ำผม
นะ
ช่างทองอ่ะเขารู้กันหมดว่าทอง
แต่คนพุทธไม่รู้แต่คนพุทธไม่รู้
คำ แต่ถ้าทองวิทยาศาสตร์ไม่เข้านะ
อ่า
อย่างไปณหน้าทองบางคนนะหน้าทองมาเนี่ย มันแบบโอ้โห มหาศาล โอ้ช่างเอาปลาหมึกมาล่อ
เขาให้เอาเขาให้หาแผ่นทองนะคะไม่ได้ให้หาปลาหมึกนะคะ
ไม่ใช่ก็คือแผ่นทองคำเปลวเนี่ยคุณแพรรี่ครับเอามาแปะนะครับที่หน้าผากที่แก้มอย่างเงี้ยขยี้แป๊บเดียวซึมหายไปในหน้าเลยนะ
อ๋อ
แล้วแบบปึ๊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 บไม่เกิน 2-3 วินาทีหายเลยเพราะฉะนั้นการลงหน้าทองเนี่ย
ค่ะ
นี่ผาออกมานี่แล้ว
มันยังไงอ่ะบางคนไปเสียค่าครูมหาศาลเลยนะ
อืม
ก็ผมก็อยาก
น้องบอกสิ
บางคนแปะที่ลิ้นนู่นนี่นั่นไม่เป็นพิษอะไรใช่ใช่ไม่เป็นแต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าถ้าเป็นทองเปอร์เซ็นต์ต่ำๆ 80% น่ะมีสารตะกั่วมีทองเอ้ยโทษทีมีทองแดงอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องเป็นทองบริสุทธิ์จริงนะไม่ใช่ไปแปะลิ้นแล้วไม่รู้ว่าทองนะไปกี่เปอร์เซ็นต์นะ
อืม
พอเข้าใจไหมครับบางคน
อืม
นะลิ้นสาลิกาลิ้นทองไงแปะเต็มลิ้นเลย นะบางอันก็อันตรายนะผมก็ว่ามันก็อันตรายนะ แผ่นทองที่เป็นทองคำแท้
อืม
บางทองคำเนี่ยมี 93% เปอร์เซ็นต์อื่นเนี่ยจะมีทองแดงแล้วก็เงินผสมเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาไปกินเนี่ยเข้าร่างกายมันก็ไม่ work นะ
เป็น
ผมว่า
แต่ถ้าเป็นทองแท้คือทานได้ใช่ไหมที่เขาชอบเอามาแปะบนขนมบนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนั้นทานได้เลยกินได้เลยนะครับแล้วก็ซึมเข้าผิวหนังได้ด้วยไม่ได้แบบว่าเสกหายไปนะมันไม่ใช่การเสกเข้าไปในหน้าเป็นอะไรนะไม่ใช่นะครับพี่ มันจะสามารถซึมเข้าผิวหนังเราได้เพราะว่าอนูของทองเป็นอนูธรรมชาติและละเอียดมาก
อืม
นะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะลงหน้าทองให้เฮ้ยมีคนให้อะไรผมเนี่ย
ไอหมวกไอ้นี่หรือเปล่าครับหมวกคาร์บอยหมวกคาร์บอย
ก็คือวันหน้าเนี่ยผมจะเอาทองคำมาแปะแล้วก็ซีกหนึ่งเนี่ย ขอเป็นทองคำไม่แท้นะครับอีกซีกหนึ่งขอเป็นทองคำแท้เวลาลูบอ่ะจะรู้เลยวันนี้จะถ้าทองคำไม่แท้นะ มันจะแบบไม่ซึมเข้าเลยครับมันคือทองแดงกับสี
อ๋อมันจะติดอืมอืม
นั่นแหละครับ ตามวัดทั่วไปที่เขาแปะไม่ใช่นะครับเป็นทองวิทยาศาสตร์ คุณแพรรี่น่าจะรู้ดีเนาะ
อืม แล้วเครื่องสำอางส่วนใหญ่ที่ผสมทองก็คือใช้ได้หมด
อันนี้ไม่แน่ใจไม่เคยตรวจสอบเลยเดี๋ยวถ้าผมตรวจสอบเดี๋ยวผมจะเอามาบอกเนาะ
มันจะมีเยอะนะที่แบบผสมทอง
ที่มันจะมีประกายทองถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะในเครื่องสำอาง
ที่มันจะมีประกายทองมันจะยิบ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 นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน คุณแพรรี่ครับเพื่อนๆครับผมอาจจะนะครับขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะพี่นโมขอบพระคุณมากเลยนะคะวันนี้ ได้เรื่องแล้วได้เรื่องไปลงแล้ว
ขอบคุณครับ
ได้เรื่องเล่า
นี่นั่ง